สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ นี่ ไปเอามะเฟืองหวาน ลงกระถางแล้ว ไปหาขุดๆกระถางมา อันนี้รองก้นด้วยมะพร้าวสับเหมือนเดิม อุ้ย เดี๋ยวใส่ถุงมือก่อน <laughs> ใส่ถุงมือแพรบ โอเค ได้ละ ใส่ถุงมือทำอะไรไม่ค่อยถนัดจริงๆ เพราะเราต้องกด ปรับกล้องด้วยไง พอสไว้กัน นี่ เห็นไหม ไม่รู้จะรอดป่ะเนี่ย ดูเหี่ยวๆไงไม่รู้ มะเฟืองหวาน เราก็ไปแกะ ไปตัดมา แช่น้ำไว้ ปลูกได้ต้องขยายเป็นนะพวกเรา แบบซื้อต้นไม้หรือได้ต้นไม้ มาต้นเดียว ปลูกให้เขาแข็งแรง ถ้าไม่ตายก่อนนะ <laughs> ได้มาต้นนึง ถ้าไม่ตายก่อนนะ เราก็จะสามารถขยายได้ไม่รู้จบ เนี่ยอย่างเงี้ยมะเฟืองหวาน เราก็จะได้อีกหนึ่งต้น แต่ยอดมะเฟืองเขาก็ปักชำได้นะ โอเคไหม โอเค รากแข็งแรงดี ใช้ได้ เวลาใส่ถุงมือบอกตรงนะเป็นคนที่ใส่ถุงมือทำอะไรไม่ถนัดจริงๆ แต่มันไม่ดีนะ ชุรงชุโรคมันเยอะ นี่ แล้วก็ ในนี้ก็จะมีพวก มะพร้าวสับ เสมอ เนี่ย รองก้นไว้เสมอ เดี๋ยวก่อน เติมดินเข้าไป ดินอะไรก็ได้ ยี่ห้ออะไรก็ได้แล้วแต่นะ ของใครมีดิน จะผสม มีหลายสูตรด้วย แล้วแต่ อย่างเรานี่มันไม่มีสูตรตายตัวอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น ถ้าใครอยากจะผสมดินนะ ก็ ปุ๋ยคอก อย่างละส่วนเลยอ่ะ ปุ๋ยคอก ถ้วยหนึ่ง ดินถ้วยหนึ่ง เอ่อ แกลบดิบถ้วยหนึ่ง แกลบ เผา แกลบดำอ่ะ ถ้วยหนึ่ง เนี่ยผสมกัน แล้วก็มา อุ้ย ใส่ไป แบบเนี้ย ของเรานี่เป็นดินที่เขามี มีใบก้ามปูไง เอาโฆษณาให้แล้วกัน ดินดีดอกไม้งาม ศูนย์แปดหนึ่ง เจ็ดห้าเก้า สามห้าสี่เก้า ดินลพบุรีนะจ๊ะ เห็นไหมว่าดินเขาดี เขามีใบหมัก มีใบก้ามปู มีใบไม้ มีเศษใบไม้ อืม จุ่มเข้าไป ทีนี้รอลุ้นว่า จะเกิดหรือจะตายแต่มีรากแล้ว ไม่น่าเป็นปัญหาอะไรนะ นี่เสร็จเรียบร้อย รดน้ำเดี๋ยวเราจะริดใบออกนะเนี่ยเดี๋ยวเราจะริดใบออก รดน้ำให้เขา ชุ่มๆ เอาไว้ในร่มก่อน กิ่งตอนกิ่งปักชำน่ะ ถ้าเกิดย้ายมาเอาไว้ในร่มก่อน พักฟื้น ไกลไปไหน ริดใบออกเลย ตัดออกเลย ถ้ารากเขาแข็งแรงนะเขาก็จะแตกออกมาใหม่สวยงาม นี่ ติดดอกมาด้วย ทำแบบนี้ เวลาเราจะปลูก กิ่งตอนของเราเราชอบริดใบออกแบบนี้เลยแล้วก็เดี๋ยวให้เขาแตกใหม่ถ้ารากเขายังแข็งแรงนะ หรือใครจะบำรุงรากด้วยอะไรบ้าง ด้วยมันมีหลายสูตรนะ แต่เราจะแนะนำคืออะไรเปล่า เอ่อเครื่องดื่มชูกำลังแล้วก็กะปิ กะปิหนึ่งช้อนชา เอ่อเครื่องดื่มชูกำลังฝาหนึ่ง เนี่ยเอามาใส่เนี่ยบัวสิบลิตร เนี่ยแล้วก็รดราดไปช่วยเร่งช่วยเขา ฟื้นฟูดี รากเดินดีแล้วก็จะดูดสารอาหารธาตุอาหารจากดินเนี่ยเอามาเลี้ยงลำต้น เดี๋ยวเราให้ดู อันนี้หน่อยหนึ่งให้ดูแวบๆ ให้ดูแวบๆอุ้ยเขียวงามเห็นต้นนี้ไหม นี่คือมะกอกฝรั่งที่เราตัดจนกุดเป็นกิ่งตอน เห็นไหมที่เราตอนกิ่งมาแล้วตัดจนกุดเลยแล้วเราก็เอามาลงกระถางคือตัดจนกุดไม่เหลือใบเลยสักนิดนึงอ่ะ ใครตามคลิปเราก็จะรู้นะ ให้เขาแตกใหม่ออกมาสวยงามไปได้เหมือนกับเอ่ออะไรนะ มะนาวพวกมะนาวแป้นที่เราส่งไปอ่ะ เราก็จะตัดให้มันกุดๆเนี่ยแล้ว เอาลงกระถางตัดแต่งใบให้มันกุดๆแล้วก็ให้เขาแตกใหม่ ถ้ารากเขาแข็งแรง เขาก็จะแตกออกมาใหม่สวยงามแบบเนี้ย เนี่ยมะกอกฝรั่ง ที่เราตอนกิ่งเอง โอเคเข้าใจนะทุกคน สู้ชีวิตกันต่อไปพวกเรา อดทนสู้ ไม่สู้ก็ไม่ได้ใช่ไหม ค่าใช้จ่ายมันยังเดินนำหน้าเราอยู่ตลอดเวลาเลย ค่าน้ำค่าไฟ ค่าเน็ตค่าอาหารค่ากิน ทุกสิ่งทุกอย่างใครมีสัตว์เลี้ยงก็ต้องมีอาหารสัตว์อีกใช่ไหม มันทิ้งได้ที่ไหนอะ เลี้ยงสัตว์น่ะเลี้ยงเขาแล้วอะเราจะมาทิ้งทิ้งขว้างๆไม่ให้อาหารเขาก็ไม่ได้ ในเมื่อเลี้ยงเขา เขาเป็นคนเป็นหนึ่งในครอบครัว ทุกคนนะตอนเนี้ย ใช้ชีวิตลำบากบอกตรง ใช้ชีวิตแบบไม่ปกติ เพราะ วิกฤตโรคระบาดนี่แหละทำให้พวกเราอะ ใช้ชีวิตลำบากกัน แทบจะทุกคนเลย ทั่วโลกเลยตอนนี้ คนที่มีเงินมีเงินเก็บเขาก็ไม่เดือดร้อนไง ใช่ป่ะ แต่สำหรับเรามันไม่มีเงินเก็บอ่ะ เราก็ต้องดิ้นรนขยันขายต้นมงต้นไม้ดิ้นรนทำช่อง YouTube เพื่อที่จะให้มีรายได้เข้ามา ในบัญชี มันก็เลยกลายเป็นว่าเราต้องขยันสุดๆหลายคนนี่ขยันสายตัวแทบขาดเลยนะ เพราะว่าค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูง บางคนหลายคนยังผ่อนนู่นผ่อนนี่อยู่เลย เป็นค่าใช้จ่ายที่จำเป็น อย่างยิ่ง หยุดหยุดหาเงินกันไม่ได้ อยู่บ้านใครบอกไม่ไม่ได้ใช้ตังค์เปิดพัดลมก็ใช้ไฟ อาบน้ำก็ใช้น้ำ แปรงฟันก็เสียค่ายาสีฟัน อาบน้ำเสียสบู่เสียป่ะเสียมันเป็นพวก เอ่อของใช้สิ้นเปลือง นั่นแหละ สิ่งที่เราอยู่บ้านเล่นเน็ตก็มีค่าเน็ต ถ้าไม่อยากเสียอะไรเลยไปอยู่ป่า หากินในป่า อยากให้ทุกคน ที่ยังมีพลัง กำลังอยู่ตอนเนี้ย ทำได้ทำเลยรีบทำเลย สำหรับเรานี่อีกหน่อยเราไม่มีแรงแล้วเราหมดแรงแล้ว เพราะเราอายุมา ปีนี้ก็ห้าสี่แล้วครึ่งศตวรรษเข้าไปแล้ว เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรารีบทำก็คือเนี่ย สร้าง แหล่งอาหารให้ตัวเอง ก่อนที่จะไม่มีแรงออกไปซื้อกิน แล้วก็พยายามสร้างรายได้ให้กับตัวเอง แล้วก็ ซื้ออาหารอาหารเสริมเพื่อบำรุงร่างกาย ไม่ให้ป่วย ถ้าป่วยนะจบเลยนะ เนี่ยที่เห็นเนี่ยถ้าเราป่วยคนเดียวนะ จบเลย คนเดือดร้อนเยอะเลย ป่วยลุกไปไหนไม่ได้ทำอะไรไม่ได้อาเฮียเรานี่เดือดร้อนแม่เรานี่เดือดร้อนหนักเข้าไปอีก พี่สาวที่อยู่ใกล้ๆน้องชายอยู่ใกล้ๆนี่เดือดร้อนหมดอ่ะถ้าเราป่วยแล้วแบบลุกไม่ไหวเดินไม่ไหว นี่แหละคือสาเหตุที่เราจำเป็นต้องดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง เท่าที่เราทำได้ คือไม่อยากจะให้ใครเดือดร้อน เลยต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ร่างกายแข็งแรง สุขภาพมาอันดับแรกเลย ไปไหนมาไหนต้องป้องกันตัวเองอย่างดี โควิดมันร้ายมากนะ มันเป็นวิกฤตที่ไม่ปกติ ไม่ธรรมชาติ ดูแลตัวเองให้ดีๆทุกคน ฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาที่ช่องเราด้วยนะ ทุกช่องเลยนะ ที่คำว่าปลูก มีคำว่าปลูก เอ่อ สวนฟาร์มไร่ การ์เด้น แม่บีปลูกผัก พี่พาสวนผักหน้าร้าน ทัชชาคนรักเกษตร ต้นเกษตร Channel เกษตรรักปลูก เกษตรพาเพลิน บ้านไร่วังพยอม สาวกระสิน น้องบุ๋ม Channel สาวกระสินรักปลูก Channel แล้วก็บ้านสวน ชวนปลูกน้องแตน เรานึกอะไรไม่ค่อยออกหรอก ขอให้ทุกคนติดตามช่องกลุ่มปลูกผักไว้ สำหรับคนที่ติดตามเราตอนนี้นะ ได้ความรู้ โอเค ทำงานต่อนะพวกเรา สู้กันต่อไปนะ หลายช่องผ่านกดแล้วดีใจจัง <laughs> แค่นี้นะ